ระหว่างการเป็นคนที่เก่งกว้าง คือรู้รอบไปซะหมด กับการเป็นคนที่เก่งลึก เชี่ยวชาญแค่เรื่องเดียวไปเลย เคยสงสัยกันไหมครับว่า เส้นทางไหนกันแน่ที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ รู้ทุกเรื่องแต่ไม่เก่งสักอย่าง โอ้โห ประโยคสุดคลาสสิกเลยใช่ไหมครับ หลายคนได้ยินแล้วอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ นี่มันเป็นคำดูถูกหรือเปล่า แต่ถ้าผมบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย นี่อาจจะเป็นกลยุทธ์สู่ความสำเร็จที่หลายคนคาดไม่ถึงเลยล่ะครับ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยประโยคเต็ม ๆ ที่คนไม่ค่อยรู้จักกันก็คือ รู้ทุกเรื่องแต่ไม่เก่งสักอย่างก็ยังดีกว่าเก่งแค่เรื่องเดียวครับผม ประโยคนี้แหละครับที่เป็นเหมือนหัวใจสำคัญของแนวคิดการเป็น generalist หรือคนที่เก่งรอบด้าน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทำไมไอเดียนี้มันถึงทรงพลังมาก โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปลุยกันต่อเนี่ย เรามาทำความเข้าใจ 2 คำนี้ให้ตรงกันเป๊ะๆก่อนดีกว่าครับ ระหว่าง generalist คนเก่งกว้าง กับ specialist คนเก่งลึก ความแตกต่างของ 2 แบบนี้มันชัดเจนมากเลยนะครับ ถ้าให้เห็นภาพง่ายๆเลย คนที่เป็น specialist หรือเก่งลึกเนี่ย ก็เหมือนกับนักแม่นปืนที่เล็งเป้าหมายเดียวจนขึ้นสู่ระดับปรมาจารย์ไปเลย ในขณะที่ generalist หรือเก่งกว้างเนี่ยเขาเปรียบเหมือนเป็ดครับ คือทำได้หลายอย่างเลย ว่ายน้ำก็ได้ บินก็ได้ เดินก็ได้ แต่ก็อาจจะไม่ได้สุดยอดในทางใดทางหนึ่ง แล้วอะไรนะคือไม้เด็ดของการเป็น generalist คำตอบมันซ่อนอยู่ในแนวคิดที่เรียกว่า skill stacking หรือการเอาทักษะต่างๆ มาซ้อนทับกันนั่นเองครับ Skill stacking เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่การที่เราต้องเก่งไปซะทุกเรื่องนะ แต่เป็นการเอา skill ที่เราแบบพอทำได้ดี หลาย ๆ อย่างมารวมร่างกัน จนเกิดเป็นชุดความสามารถใหม่ ที่มัน unique มากไม่เหมือนใคร แล้วก็หาคนมาแข่งด้วยได้ยากสุด ๆ ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติว่าคนคนหนึ่งเล่นกีตาร์ได้ดีเลย แล้วก็ดันมีทักษะการขายด้วย แถมยังสอนคนอื่นรู้เรื่องอีก พอเอา 3 อย่างนี้มารวมกันปุ๊บ มันก็อาจจะกลายเป็นธุรกิจสอนกีตาร์ออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จมาก ๆ ได้เลย นี่แหละครับภาพของ skill stacking ที่ชัดเจนที่สุด เอาละครับมาถึงจุดที่น่าจะเรียกได้ว่าเผ็ดร้อนที่สุดของเรื่องนี้กันแล้ว นั่นก็คือกฎ 80%ซึ่งเป็นประเด็นที่ทำให้ความคิดเห็นเนี่ยแตกออกเป็น 2 ฝั่งแบบชัด ๆ เลยครับ 80%ตัวเลขนี้มันคืออะไรกันแน่ มันคือแนวคิดที่บอกว่า เฮ้ย การจะเก่งอะไรสักอย่างเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปให้ถึง100นะ คือถ้าเราให้คนที่เก่งที่สุดในโลกเป็น 100%เต็มใช่ไหมครับ กฎนี้บอกว่าแค่เราไปให้ถึง 80%เนี่ย ก็ถือว่าดีพอแล้วครับ เพราะเอาจริงๆ แค่ระดับ 80%เราก็เก่งกว่าคนส่วนใหญ่บนโลกแบบเทียบไม่ติดแล้ว แล้วทำไมต้องหยุดที่ 80 ล่ะ มันมีเหตุผลครับ เพราะว่าไอ้แรงกับเวลาที่เราต้องใช้เพื่อเข็นตัวเองจาก 80 ไป100เนี่ย โอ้โห มันมหาศาลกว่าตอนที่เราไต่จากศูนย์มา 80 เยอะเลยนะครับ การเอาเวลาตรงนั้นไปพัฒนา skill อื่นแทน อาจจะคุ้มค่ากว่าเยอะ แต่แน่นอนว่ามีเหรียญก็ต้องมี 2 ด้านครับ มีคนที่ไม่เห็นด้วยเลย แล้วก็ตั้งคำถามกลับมาแรงๆเลยว่า การยอมหยุดที่ 80%ของศักยภาพตัวเองเนี่ย มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเกินไปหรือเปล่า ฝั่งที่ค้านเนี่ยเขาเปรียบเทียบเหมือนการเล่นเวทเลยครับ คือนักกีฬาจะแข็งแกร่งขึ้นได้ไง ถ้าเขายกน้ำหนักแค่ 80%ของที่เคยทำได้ตลอด ไม่มีทางเลย เขาต้องฝืนต้องดันตัวเองจนสุด limit เพื่อสร้างกล้ามเนื้อใหม่ การพัฒนาทักษะก็เหมือนกันเป๊ะเลยครับ การหยุดที่ 80%อาจจะหมายถึงการหยุดพัฒนาไปเลยก็ได้ โอเค เถียงกันเรื่องทฤษฎีมาพอสมควรแล้ว ทีนี้เราลองมาดูเรื่องจริงของคนจริง ๆ กันบ้างดีกว่า ว่าเขาเอาไอเดีย skill stacking ไปใช้ในชีวิตอย่างไง เรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดมากเลยครับ ดูสิครับ ทักษะแต่ละอย่างเนี่ย ตัดต่อเสียง วิเคราะห์ข้อมูล ภาษาสเปน ดูเผินๆมันไม่เกี่ยวกันเลยนะ แต่พอมันถูกเอามาซ้อนกันเนี่ย มันกลับสร้างอาชีพใหม่ที่โคตรจะ unique และประสบความสำเร็จขึ้นมาได้
เอาละครับ หลังจากได้เห็นทั้งทฤษฎี ข้อถกเถียง แล้วก็ตัวอย่างจริงกันไปแล้ว ทีนี้เรามาสรุปเป็นกฎเหล็ก 5 ข้อ ที่เอาไปปรับใช้กันได้จริง ๆ เลยดีกว่า
กฎเหล็ก 5 ข้อสำหรับคนอยากเก่งกว้างนะครับ 1. Blend คือการผสมผสาน skill เข้าด้วยกัน 2. เจาะลึกระยะสั้น คือโฟกัสทีละอย่างให้ดีก่อนแล้วค่อยไปต่อ 3. กฎ 80%อันนี้เราคุยกันไปแล้ว 4. โฟกัสคือต้องเลือกหน่อย ไม่ใช่เรียนมันไปซะทุกอย่าง และสุดท้ายข้อ 5 go harder ต้องท้าทายตัวเองให้เก่งขึ้นไปอีกเรื่อยๆ ครับ เห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหัวใจของมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าเราต้องเลือกข้างนะว่าจะเป็น specialist หรือ generalist แต่อยู่ที่ว่าเราจะสร้างชุดทักษะที่เป็นของเราเอง แบบที่ไม่เหมือนใครได้ยังไง
แล้วก็มาถึงคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันนะครับว่า ถ้าเราลองกลับไปมองที่ตัวเองดูเนี่ย ในคลัง skill ของเราตอนนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง ที่รอให้เราหยิบมันมาผสมกัน เพื่อสร้างสิ่งที่ยอดเยี่ยมขึ้นมา